ทุกคนคะ นี่คือข่าวดีที่คุณจะได้รับในเรื่องของความรักกองที่ 3 ค่ะ Worth waiting for. Divine timing is at work in your love life. รอหน่อยนะคะ เพราะไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นขอให้คุณเจอเนื้อคู่ขอให้เขาชัดเจนขอให้เขารักคุณขอให้เขามีคุณคนเดียวนะคะ หรือขอให้ได้แต่งงานกันได้เป็นแฟนกันค่ะ ทุกๆอย่างนะคะ มันมี timing ของมันค่ะ สิ่งที่ควีนอยากจะบอกก็คือให้คุณใจเย็นๆและ enjoy ไปกับ moment ตรงนี้นะคะ พัฒนาตัวเองแล้วก็รักตัวเองเยอะๆค่ะ สิ่งที่คุณต้องการคุณจะได้รับเมื่อถึงเวลาของมัน และถามว่ามันคุ้มค่าไหมมัน worth waiting for มันคุ้มค่าสำหรับการรอคอยและการทุ่มเทอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์นี้และสิ่งที่คุณต้องการสามารถเป็นไปได้ค่ะ ขอแค่ให้เวลาถึงจังหวะที่ใช่ของมัน กดสาธุ 99 รับคำทำนายดีๆในวันนี้ และกดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้คุณสมหวังในความรัก และถ้าใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวด้วยกันก็หลังไมค์มาดูดวงมาโค้ชกับควีนได้เลยนะคะ